สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์วันนี้พามาชมเอ่อ เป็นรถสิบล้อแท่นเตี้ยเนาะที่ลูกค้าสั่งไว้ ตอนนี้ก็เบ็ดเสร็จพร้อมออกใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าน่าจะมารับวันนี้แล้ว ลูกค้ายังมาไม่ถึงนะคะ สเปคลูกค้าสั่งไว้ก็แต่งประมาณที่เห็นเลย ตัวนี้เป็นสิบล้อนะคะ แท่นเตี้ยขึ้นรถเกี่ยว เป็นหัวเมกาค่ะ เป็นหัวเมก้าแคปเครื่อง JO เจ็ด อี นะคะคันนี้ สองร้อยสิบ Common Rail Turbo คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงแว็กภายในให้เงาเงาแบบ แบบนี้เลยนะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ เลย ครึ้มครึ้มครึ้ม มืดเลยข้างหน้า มองเห็นไหมคะ ก็ ปูเท้าตัวนี้เป็นสี ดำด้ายแดงเนาะ คอนโซลลงแว็กให้เรียบร้อย เบาะ น้ำเงินแก้ว เบาะหลังก็เป็นน้ำเงินนะคะ รู้สึกว่ามืดนิดนึง เปิดภายในเพราะว่าวันนี้แดดไม่ออกนะคะ คันนี้ลูกค้าให้เว้นช่วง แปดสิบเซนนะคะ ลูกค้าจะเอาไปใส่เครนเอง สีน้ำเงินแก้วเล่นลายขาวแดงและก็ชมพู เป็นสองเพลานะคะสิบล้อ แท่นเตี้ยเตี้ยจริงๆนะคะคันนี้ ก็ประมาณเอวพอดีเลย ส่วนตัวนี้เราจะปูเป็น เป็นผ้าใบผ้าใบที่มีเอ่อเนี่ย เป็นผ้าใบหนาประมาณนิ้วกว่าๆนะ จะมีสลิง เรียงอยู่ข้างในผ้าใบตัวนี้แบบ ทนแน่นอนค่ะตัวนี้ทนกว่าไม้ ทำเป็นหางขึ้นรถเกี่ยวนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถ เทรลเลอร์นะสิบล้อเป็นแท่นเตี้ย ก็มาสั่งจองได้ที่อู่นะคะ เพราะว่ารถเป็นหัวลากคัสซีของเรายังอยู่เยอะอยู่ จะอยู่รอบนอกเนาะ หลายคันอยู่ค่ะ ก็มาสั่งกันได้ ถ้ามาถึงหน้าอู่ก็มันไม่ค่อยจะมีที่จอดเนาะข้างหน้าอู่จะจอดได้แค่สี่คันห้าคัน แต่รถส่วนมากเราจะอยู่หลังอู่นะคะ เข้ามาดูกันได้ ใส่ท่อไอตัวครอบน็อตล้อสีชมพูน้ำเงินนะคะ ท่อไอเสียก็เป็นแฝดสองเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้ว สเปคนี้สวยมาก เดี๋ยวให้ดู ความยาวก็น่าจะอยู่ประมาณ หกเมตร หกเมตรกว่านะ น่าจะหกเมตรกว่า ตัวนี้เราเว้นช่วงตรงนี้แปดสิบเซนไว้ให้ลูกค้าใส่เครนนะคะ ลูกค้าจะเอาไปใส่เครนเอง แต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการแท่นเตี้ย เป็นเทรลเลอร์ ไม่ใส่เครนหรือว่าจะเป็นใส่เครนจากอู่เลยก็ได้นะคะ สั่งได้ สวยเลยนะคะ น้ำเงินแก้วคันนี้ ถ้าทำเทรลเลอร์แท่นเตี้ยนะคะ ก็ จะแนะนำให้เป็นคัสซีเต็มนะคะ คือคัสซีใหญ่ ใหญ่จนถึงปลายนะคะ คือจะไม่ใช้ รถที่เป็นคัสซีเรียวปลายนะ อันนี้คือคัสซีเต็มตลอดเส้น ทางอู่ก็มีนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นรถ สิบล้อแท่นเตี้ยมาสั่งได้ ตัวคัสซีเต็มก็มีนะ ภายใน ตัวนี้เราติด จี พี เอส ให้ด้วยนะ ติดให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถนอก ก็ราคาคันนี้ก็อยู่ประมาณล้าน ล้านจบกันที่ล้านหนึ่งแสนเนาะ ล้านหนึ่งแสนแต่งให้เบ็ดเสร็จแล้วก็พร้อมทำทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็ลูกค้าจะมารับวันนี้แล้ว น่าจะเลิกประมาณเก้าโมง ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรถสิบล้อหรือว่ารถหกล้อดัมเราก็มีเยอะนะคะ มาดูตัวได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ก่อนตามเบอร์โทรศัพท์ที่ โชว์อยู่หน้าคลิปนี้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้ ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ